โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP Random นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map KING'S CASTLE ESCAPE นะครับผมใช่แล้วนะจ๊ะ <laughs> วันนี้นะครับผมเราจะมาหนีออกจากปราสาทของราชานะครับผมใช่ซึ่งราชานอนแอ่งแมงอยู่นู่นนะครับไม่ใช่นอนแอ่งแมงสินอนหลับนะฮะเขานอนหลับอยู่บน บัลลังก์ใช่ไหมบัลลังก์ อู้ ทำไมอ้วนจัง <laughs> อุ้ยตดด้วย นะฮะราชาตดด้วยทุกคน แม่ แถมเขานอนหลับแบบลืมตานะครับลืมตานอนหลับทุกคน <laughs> โอเคเราไปกันดีกว่านะฮะผมว่าระหว่างที่เราวิ่งเขาน่าจะตื่นแน่ๆเลยหรือเปล่าเอาไม่ตื่นเนาะแล้วตรงนั้นปุ่มอะไรแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปก่อนนะครับรอดูตรงนี้ปุ่มอะไรก่อน อ๋อปุ่มเปิดประตูโอเคเข้าใจละ โอ้ตื่นแล้วทุกคนพอกดปุ่มเปิดประตูปุ๊บเขาตื่นทันทีเลยนะฮะ โอเค รีบไปกันดีกว่าอ้วนอะไรอะ ยามทุกคนยาม โอ้ โอ้ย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 โอ้โอ้โอ้หัวแตกแล้วมั้งเนี่ยโอ้กิ้งหลุนๆเป็นลูกทุเรียนเลยทุกคน <laughs> โอ้ยเราโดนยามแกล้ง เฮ้ยเขากดปุ่มไหลเรามาลง ที่ห้องขังใต้ดินนะฮะเมื่อกี้เราอยู่ห้องขังใกล้ๆห้องพระราชาตรงนี้เป็นห้องขังใต้ดินทุกคน แต่ดีในที่ห้องนี้เขาไม่ได้ล็อกประตูไว้นะฮะ โอเคถ้างั้นเราก็ไปกันต่อเลย เปิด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 อุ้ยตรงนี้มีแม่มดด้วยทุกคนเป็นหัวแม่มดเหรอ ตัวหายไปแล้วมีแต่หัว แสดงว่าเป็นแม่มดที่โดนประหารไปแล้วแล้วเอาหัวมาตั้งโชว์ได้แน่เลยทุกคน อู้นี่ไงยามไอ้ยามคนนี้ใช่ไหม ที่กดปุ่ม ทำให้ผมตกลงมาข้างล่างนะฮะ อย่าให้ฉันเจอแกรอบหน้านะฉันจะ แก้แค้นให้ได้เลย โอ้ คนเดียวกันกับเมื่อกี้ปะเนี่ย ทำไมเขา มาอยู่ข้างล่างไวจังทุกคน <laughs> โอเคเราต้องกดปุ่มตรงนี้ใช่ไหมเพื่อให้ประตูเปิด โอเคกดปุ่มเขาจะตื่นไหมอ่ะ เขาจะตื่นไหมอ่ะ เฮ้ยตื่นถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าผมจะแก้แค้นเขาก็เถอะ แต่ว่าเขา ตัวใหญ่เกินไปแล้วผมไม่มีอาวุธนะฮะผมไปก่อนแล้วกัน <laughs> วิ่งมาได้ไหมอุ้ยไม่ได้นะฮะ เหมือนเขาจะตัวใหญ่เกินไปแล้วหัวหม่งกับไอ้นี่หัวหม่งกับประตูนะฮะแล้วก็สลบไปเลย <laughs> เฮ้ย โอเคเปิดประตู วิ่งออกมาแล้วที่ไหนเนี่ยอู้ มีลาวาด้วยแฮะนะฮะ ข้างใต้ปราสาทมีลาวาด้วยเหรอเนี่ยตรงนั้น เป็นทางไปไหนไม่รู้นะฮะแต่ไม่น่าใช่ทางไปต่อเราจะต้องไปกดปุ่มด้านซ้ายกับด้านขวาแน่นอนนะฮะดูจากทรงแล้ว ใช่ไหม ผมว่าใช่ ใช่แน่นอนล้านล้านของล้านของล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะป้าบ กดไปแล้วโอเคนี่ไงทางมาแล้วทุกคนแต่ว่าต้องไปกดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเพิ่มทางเข้าไปอีกใช่ไหม ฮะ เข้าใจละเข้าใจละ ฮึบ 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 โอเคกดปุ่มจะ ทางขึ้นมาหมดแล้วทุกคน โอเค ไปกันเลยไปกันเลยนะฮะ สบายสบาย ไม่มีปัญหาใดๆ โอเค เปิดประตูเปิดประตูนี่แน่นี่แน่ต่อยประตูพังเลย <laughs> โอเค ตอนนี้มีสะพานสะพานจะแตกไหมอ่ะ อ๋อนี่ไง โอเคสังเกตไม่ยากทุกคนมันจะมีอันที่ล้าวๆดำๆแบบนี้ดำๆล้าวๆอันดำๆล้าวๆคือเหยียบไม่ได้นะฮะ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ เหล็กปั่นทุกคนเหล็กปั่น โอ้เดี๋ยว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  ฮึบ ระวังให้ดีๆ ระวังมันปั่นโดนหัวเรานะฮะ โอเคมันไม่ได้ปั่นไวขนาดนั้น เอ๊ะนั่นอะไร มีหน้านะครับ หน้าแดงโอ้ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว เราต้องวิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหมแล้วถ้าหน้ามันเป็นสีเหลืองเราต้องหลบนะฮะ เอ๊ะอย่าเพิ่งเหลืองนะอย่าเพิ่งรีบเหลืองโอ๊ยเหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้วหลบเร็ว หลบแป๊บ แล้วมันก็จะแดงอ่ะฮะ แล้วมันก็จะไปแล้วมันก็จะกลับ โอเค แล้วเราก็ไปต่อ ไม่ได้ยากเท่าไหร่โถเอ้ยสบายสบาย สบายสบายอู้ปราสาทหลังใหญ่จังเลยทุกคน แม่ แต่เหมือนปราสาทแห่งนี้น่าจะกำลังจะพังในอีกไม่ช้านะครับเพราะว่าดูลาวาดิ มีลาวาเต็มไปหมดเลยนะฮะ จริงๆนะ ลาวาเยอะแยะมากมายนะฮะ ปราสาทนี้น่าจะกำลังพังทลาย สงสัยราชาถังแตกไม่มีเงินซ่อมปราสาทแน่ๆเลย <laughs> เป็นไปได้นะเนี่ยดูดิมันจมลาวาไปเยอะมากเลยนะจุดบางจุดของปราสาทนะครับผมดูดิ เละเทะไปหมดเลยอ่ะ หรือไม่งั้นปราสาทนี้อาจจะตั้งอยู่บนภูเขาไฟก็ได้ทุกคน มันก็เลยมีลาวาเยอะขนาดนี้นะฮะแบบ เป็นความชอบส่วนบุคคลของราชา ชอบให้มีลาวาอยู่ในปราสาทนะฮะ ก็เลยเอาปราสาทมาตั้งไว้บนภูเขาไฟหรือเปล่ามันก็เลยเป็นแบบนี้ <laughs> หรือไม่ก็เหตุผลแรกก็คือไม่มีตังบูรณะนะครับผม มันก็เลยแบบ ปราสาทมันก็เลยเละแบบนี้นะฮะ จริงโอเคทางไปต่อคือทางซ้ายห้ามเหยียบโดนดาบใช่ไหมเนี่ยดูจากทรงแล้วเพราะว่าดาบมันวางเป็นแนวเฉียงนะฮะอันนี้ห้ามเหยียบโดนรูปใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะใช่นะฮะกระโดดหลบรูปมา โอเคนั่นใครอ่ะ เอ๋มีหลอดเลือดด้วยทุกคน เชฟเหรอ สู้กับเชฟผมปาอะไรใส่เชฟเนี่ยผมปามะเขือเทศใส่แล้ว <laughs> มะเขือเทศสู้กับเชฟกระทะเหล็กนะฮะทำไมถึงเป็นกระทะเหล็กเพราะว่าเขาถือกระทะมา เฮ้ยวิ่งไวเกิน ถ้าผมโดนเขาถึงตัวทีเดียวผมตายเลยปะ ผมไม่แน่ใจนะฮะอย่าให้โดนเขาจับได้ดีกว่า โอเคตาย <laughs> สงสัยเชฟคนนี้น่าจะมีโรคประจำตัวคือกลัวมะเขือเทศนะครับโรคแพ้มะเขือเทศ ไม่สามารถโดนมะเขือเทศได้โดนแล้วจะมีผื่นคันตามร่างกายแล้วก็ คันจนตาย <laughs> มั้งนะครับผมก็เดาไปเรื่อย คงเป็นอย่างนั้นแหละไม่งั้นเขาคงไม่แพ้มะเขือเทศนะฮะ ใช่ไหม อะไรวะเนี่ย อุ้ยห้องน้ำเหรอ อู้ห้องน้ำ อย่างโบราณเลยนะฮะอย่างว่าแหละที่นี่มัน เป็นปราสาทสมัยเก่าก่อนตรงนี้เป็น ที่ที่เราจะต้องขุดเหรออ้าว อ๋อต้องเอามะเขือเทศออกก่อนนะฮะถึงจะขุดได้โอเค ขุดลงมาแล้วทำไมมืดจังเลยอ่ะ มืดมากๆมืดจริงๆขอคบเพลิงอันนึงได้ไหม เหมือนจะไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีนะฮะอ่าฮะแล้วเราขอใครวะเนี่ย <laughs> นั่นดิไม่มีใครอยู่แถวนี้สักคนนะฮะ พูดว่าขอคบเพลิงแต่ไม่มีคนที่เราพูดขอด้วย แล้วมันจะได้ได้ยังไงเอ้ยนี่ไงครับเพลิงเพลิงเต็มไปหมดเลยนะฮะหยิบได้ปะ ฮึบฮึบเหมือนจะหยิบไม่ได้นะฮะ เราไม่น่าแข็งแรงพอที่จะหยิบมันเพราะมันอันใหญ่มากเลยทุกคนเว้ยอะไรวะเนี่ย อ๋ออี้เหรอ มีอี้ออกมาจากท่อทุกคน <laughs> นี่ไงมีอี้ออกมาจากท่อ เอ๊ะแต่ว่ามันเป็นห้องน้ำโบราณที่เขาอี้ใส่ ห้องน้ำไม้ไม่ใช่เหรอมันไม่น่ามีท่อแบบนี้นะฮะ นั่นน่ะสิผมละงง งงจริงๆตรงนี้มีเรือด้วยแฮะ เรือมาจมอะไรแถวนี้ครับเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ฮึบ เอาละไปกันดีกว่า ปราสาทนี้มันดูเละเทะไปหมดเลยนะครับยุ่งเหยิง และทุกอย่างดูตัวใหญ่มากๆนะฮะ เอ้ยเราเป็นคนแคะหรือเปล่านะฮะหรือไม่ก็เป็นคนจิ๋วนะฮะ ที่มาปราบ เหล่ายักษ์หรือเปล่าพวกคนในปราสาทนี้คนในปราสาทนี้เป็นยักษ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้มีเนื้อเรื่องบอกมาเลยอ่ะแล้วทำไมบันไดมันสูงจังวะเดินมาตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่ถึงเลยโอเคถึงแล้ว <laughs> ต้องให้บ่นนะเนี่ย อะโถเอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะมีก้อนอะไรไม่รู้เขียวๆทุกคน มันคืออะไร ไหนขอดูหน่อยสิหินวาร์ปเหรออ๋อหินวาร์ปทุกคนวาร์ปมาที่ไหนวะเนี่ย ไม่ทราบนะฮะแต่น่าจะเป็นข้างนอกใช่อุ้ย ได้รับพลังซูเปอร์ฮีโร่อีกแล้ว พลังวิ่งไวนะฮะ เงี้ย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 ตัวเป็นสีเหลืองเลยทุกคนนะฮะสีเหลืองแบบปิกาจู <laughs> ปิกาปิกาปิกา ปิกาจู นะฮะ ฮึบ โอเคเห็นสีเหลืองแล้วคิดถึงปิกาจูเพราะปิกาจูตัวสีเหลืองนะฮะ ใช่เรามาถูกทางใช่ไหมอ๋อน่าจะถูกทางเพราะว่ามันมีลูกศรอยู่ทุกคน ฮึบถ้าเกิดมาผิดแสดงว่าเราต้องโทษลูกศรว่าลูกศรพาเรามาผิด <laughs> แต่ถ้าถูกก็น่าจะถูกแหละนะฮะ ถ้าถูกก็ดีไปก็น่าจะถูกแหละ เพราะว่าลูกศรไม่เคยโกหกนะฮะ ใช่มั้งนะ ฮึบ โอเคมาแล้วมีใครไม่รู้ยืนอยู่ มีใครไม่รู้ยืนอยู่บนปราสาทด้วยทุกคน คล้ายๆเหมือนนักธนูอุ้ย นักธนูเต็มเลย ถ้าเราลงไปเราจะโดนยิงปะเนี่ย ฮึบ โดนยิงปะ อ๋อไม่นักธนูเขาไม่ยิงเราอ๋อมันเป็นแบบการต่อสู้ เราสู้กับอัศวินมีมงกุฎอ๋อคิงเหรอ เอ้ยราชาใส่ชุดเกราะกับดาบและโล่มาไล่ฆ่าเรานะฮะ แต่ เว้ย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  เราโดนธนูยิงเมื่อตะกี้แต่ว่า ยิงไม่โดนสักคนนะฮะ เฮ้ยราชาใส่ชุดเกราะกับดาบและโล่ มาไล่ฆ่าเราแต่เรามีปืน <laughs> สปาวเรือโอเค ขี่เรือเหรอ อ๋อขี่เรือไป ระวังโดนจระเข้ใช่ไหมยิงปืนใส่จระเข้ได้ปะ ยิงได้แต่จระเข้ไม่เป็นไรทุกคน ยิงปืนใส่จระเข้ปังปัง ปัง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 จระเข้ไม่เป็นไร <laughs> จระเข้อย่างถึกจระเข้ถึกกว่าคิงอีกทุกคนคิงที่ใส่ชุดเกราะเต็มยศโดนไม่กี่นัดก็ตายแล้วซึ่งปืนนี้คิงแกเป็นคนวางไว้ให้เราถือเองนะเนี่ย นะครับเราไม่ได้ไปหามาจากไหนเลยแกเอาอาวุธสุดยอดอาวุธมาให้เราถือทุกคน แปลกเนาะ ถ้าเป็นผมถ้าผมเป็นคิงผมน่าจะเอาปืนเนี้ยมาไล่ยิงตัวผมนะฮะแล้วก็ เอาเสื้อเกราะไปให้ผมใส่แทนนะฮะ <laughs> ใช่นะฮะ จริงแต่พี่คิงแกดันใส่ชุดเกราะแล้วไม่ถือปืนแล้วเอาปืนมาให้เราเฉย เฮ้อ สมแล้วที่เป็นราชาของปราสาทที่กำลังล่มสลายนะฮะ อ้าวชนะแล้วเหรอ ไวจังเลยอ่ะ โอ้โหยังไม่หมดยังไม่หายสนุกเลยทุกคนยังอยากยิงคิงต่อเราได้ปืนเทพมานะปืนคาบศิลาสุดเทพยิงออกมาเป็นลูกระเบิดด้วยนะถ้าเกิดโดนตัวละครอ่ะแต่ถ้าไม่โดนอะไรมันจะไม่ระเบิดนะฮะ